นี่คือข้าวจี่ เป็นอาหารของชาวอีสาน แต่น้อยๆ ก็กิน เฒ่ามาก็ได้กินคือเก่า แซ่บ มันสิมีแจ่วอยู่ เอาไปหาแจ่ว เอาไปจ้ำก็แซ่บแล้ว แจ่วถ้วยเก่านั่นล่ะ ไปหาเบิ่งก่อน ตอนนี้ข้าวจี่ก็สุกแล้วนะเพื่อนๆ ดู พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ไปอันจี่มาเมื่อกี้ เดี๋ยวไปเอาแจ่วกัน พอดีมันมีถ่านเนาะ ก็เลยจี่ข้าว แต่สมัยเป็นเด็กน้อย แต่สมัยอันเข้าโรงเรียน ป.1 อนุบาล บ่ได้เข้านำเขา เพราะว่าเป็นคนย้านโรงเรียน แต่ว่าก็เรียนจบอยู่ แต่กี้ <coughs> ไปนอนนากับตากับยาย กับพ่อกับแม่นั่นล่ะ เพิ่นเฮ็ดเป็นกระท่อมกระต๊อบน้อยๆ แบบเอาเฟียงเอาใบไม้มาเฮ็ด บัดเฮามักเข้าไปนอนในหั้นแหม มันอุ่น แต่กี้เฮาบ่มีน้องเด้ น้องเฮาละเกิดตอนเฮา 7 ปี อันนี้ตอนเฮา 6 ปี 5 ปีนี่ล่ะ เฮาจำได้ บัดนี้ <coughs> เพิ่นจี่ข้าวให้กินแล้วมีแจ่วแหม เฮามักมัก เฮามักอิหยังที่แม่เฮาเฮ็ด แต่สมัยเฮาเป็นเด็กน้อย แม่เฮาเฮ็ดแนวกินอิหยังเฮาก็แซ่บ มันเฮาก็บ่อ้วนเด้ เพราะว่าเฮาเป็นเด็กน้อยแหม เฮาคือจั่งหนูหินนี่ล่ะ ตัวน้อยๆ ดำๆ ดังหักๆ มันมีรูปตอนน้อยๆ อยู่ <coughs> เป็นตัวเตี้ยๆ คือหนูหิน นี่ เดี๋ยวเฮาสิกินก่อน เฮาสิกินข้าวจี่ก่อนพี่น้อง พี่น้องมึง แซ่บ นั่งลงมา มึงกินบ่เนี่ย มึงกินเป็นบ่ข้าวจี่ มึงกิน หมาตัวนี้มันกินบ่เป็น อันตัวนั้นกินเป็น แต่บ่ให้กิน มันใส่เกลือ นั่งลง นั่งนำกันกันน่ะ นั่งให้ถ่ายกันน่ะ ที่นอนมึงมันกัดออก ไปหยิบไว้แล้วสองรอบ มันก็ไปกัดใหม่ จักสิเฮ็ดจั่งใด มึงมันบ่สิ มึงกัดมันบ่ แม่นมึงบ่ มึงเป็นคนกัดที่นอน แม่นบ่ มึงกระดีกระดา มึงมีความผิด นั่งลงเงียบ เงียบ นั่งลง เงียบ เงียบ มึงมาอ่อน มึงคักๆ แหละอีชิ มึงแน่นอนเลยกัดที่นอน มึงมีพิรุธขนาดนี้ ผู้ใดกัดบอกมาเลย สิตี แล้วเถอะ กินจีคน คน มือแตก อ้วนกินปะ อยากกินข้าวจี่เนาะ แก้วมาแล้ว แก้ว เออ แม่กินข้าวก่อน ข้าวจี่สิเย็น นั่งลง แล้วแม่ไปหยอกดอก แก้ว ข้าวจี่ แซ่บบัดนี้ แจ่วถ้วยนั่นกินกับอันนึ่งปลามื้อนั่นล่ะ เอาผักชีลาว เอาผักชีลาวได้นี่พี่น้อง ค่ะ จ้ำ มันก็แตก โอ้ย ดำปื้อๆ อยู่พี่น้อง โอ้ย มา อิหยัง แซ่บ แจ่วผักชีลาวใส่ตอนบักเขือ เอ้ย ตอนปลาแดก อาหารเฮา ถ้าเฮาบ่ได้ออกไปนา เฮาก็กินจั่งซี้ <coughs> ออกไปอยู่ เฮาจะเอาขยะออกไปถิ่ม จ้ะ ครับ เขาเจ้าไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง เฮาเกี่ยวเป็นอยู่ ก็เกี่ยว เฮาก็เกี่ยว เพราะว่าเฮา แม่มีรถเกี่ยว เฮาก็เลยบ่ได้เกี่ยว อันเฮาสิไปรับจ้าง มึงภาระเฮานะ เขาไปตั้งแต่ดึกๆ เจ้าของเกียหมา ป้อนข้าวหมา เสียใจมันบ่มีเวลาก็บอกแล้ว คันเฮาอยู่ผู้เดียว เฮาตื่นมาเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนั่นแม่นอยู่ อันนี้ทุกคนก็สิฮู้อยู่ตั๊ว ชีวิตเฮาเป็นจั่งใด เฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยัง ที่จริงเฮาก็เกี่ยวเป็นอยู่ แม่นยังว่าเฮาจะไปเก็บเกี่ยว อย่างละ 400 ละหั่น ทุกคนก็สิฮู้อยู่ว่าชีวิตเฮามันเป็นจั่งใด แซ่บ มือเฮาแตกนะพี่น้อง ดำปื้อๆ อยู่ ไง กะเฒ่าแล้วเนาะ สูเบิ่ง มึง ที่จริงอะมืองามเด้ เป็นมือเล็บมือกาบอ้อย แล้วทำงานหนักบ่หยุด เบิ่งมันแตก มันแตก ก็ไปดังไฟดังหยังก็เป็นซี้ล่ะทุกคน เออ แม่กินข้าวจี่อยู่เบิ่ง มันจะรีบโตนเหี่ยงตัว เนี่ยว้าว โอเค เฮากินก่อนเด้อพี่น้อง อีหวานแม่เอาข้าวแห้งมันมากินคือกัน เอาข้าวแห้งมากิน เอาข้าวจี่แม่เอาลูกนะ ข้าวแห้งของอ้วนลูก นั่งลง อ้วนกินบ่เป็นดอกข้าวจี่ บ่ให้กินขนม ตาพัดป่วย เพราะว่ากินแต่ข้าว เฮ้ย โอเค เอากินต่อกันเนาะ ข้าวจี่กับแจ่วทุกคน แซ่บเวอร์ นะคะ